สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวก็เมี้ยวได้ บายพัศวีนะคะ สวัสดีจ้า ห่างหายกันไป2 วัน ไม่ได้มาทำคลิปเลย เพราะว่า ร้อนขี้คลานค่ะ ถึงวันนี้ก็มาค่ะ กินข้าว วันนี้กินง่ายๆค่ะทำไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ แจ่วมะเขือเทศค่ะ แจ่วมะเขือเทศ อยากกินวันนี้ก็เลยเข้าไปแลกคลิปใน YouTube วิธีการทำก็เลย ค่ะ ก็นั่นแหละได้มา เพราะว่ามันมีเครือเทศอยู่แล้วที่บ้านก็เลยนั่นแล้วก็มีวันนี้ทอดไข่ค่ะ ไข่เจียวแล้วก็ผัดฟักทองเฮ็ดนึงวันนี้กินง่ายๆค่ะ เพราะว่ากับข้าวที่บ้านนั้นเหลือหมดแล้วนัวตัวเช้านัวแล้ว แต่ไปร้านนัดวันอาทิตย์กับข้าวมาแล้วก็เลยหากินอะไรง่ายๆที่มีที่บ้านค่ะ ดีว่ามีไข่มีฟักทองอยู่แล้วก็มีเครือเทศ ไม่ต้องออกข้างนอกแล้วกินกันค่ะ กินข้าว ร้อนมากวันนี้ร้อนเลยเรา ร้อน แจ่วมะเขือเทศค่ะ ของร้อย กับผักวันนี้ผักได้อย่าง ผักข้างบ้านมั่งผักเสือมั่งไอ้นี่ก็ เขาเรียก ข้าวตองค่ะ ข้าวตอง ข้างบ้านตัดเอาเหล็กเดียวนี่สดๆค่ะ ตัดออกปลูกเองกินเองค่ะ นักเลงพอ อร่อยมากๆ เน้นผักวันนี้ ร้อนมากๆ รสชาติข้าวนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ แต่อร่อยค่ะ กินกับน้ำพริก อร่อย กินกับลาบก็อร่อย ร้อน ก็น่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนั่น ก็นี่ก็ผัก เขาเรียกอะไรผักไผ่ผักแพ้วอ่ะ ซื้อมาวันก่อน ส้มหมัด ก็เอาไปเพาะไว้กันค่ะ เพาะไว้ทีเดียวกับเนี่ยตอนเนี้ย ลองแล่ติดไม่ติด เอามาปลูกได้วะล่ะปลูกไม่ติดสักที่หนึ่งไม่รู้ปลูกไม่เป็นนะปือ เนี่ยอยากมีไว้ที่บ้าน ผักของนี้ต้องเพวันนี้ นี่กระบอกบอก ซื้อมาไล่วันแหละไม่มัดที่ บอกบ้าน ไม่ได้ทำคลิปหลายวัน 2 วัน 3 วันแล้ว ไม่ได้ทำ ร้อน ร้อนมากเลยค่ะแจ่วมะเขือเทศนี่ร้อน ได้เร่งอันนี้ก็ ใบเลี้ยงค่ะ ใบเลี้ยง ซื้อมามัดหนึ่งวันก่อน ไม่ได้กิน ก็ เด็ดพันนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย ร้อน กรอบ ร้อนระเบิดระเบ้อเลยอ่ะ แพทกินน้ำก่อน กินข้าวเสร็จตัวเดียวก็ ข้าวไปแช่แอร์ค่ะ ไม่ไหวเลยวันนี้ร้อนมาก ข้าวไปแช่แอร์พอตกนัว วันเย็นๆไม่เย็นแล้วสัก ตี 5ก็เย็นนะ สักตี 5ไหวออกไปนั่นไหวออกไปช่ำต้นเฟืองฟ้าค่ะกับต้นในนั่น ต้นดอกทองอุไรอ่ะ ซื้อถุงมาแล้ว แล้วก็จะชำเพื่อติดขยายพันธุ์ค่ะ ลองทำแล หาอะไรทำช่วงนี้แก้เหงาแก้เครียดค่ะ เพราะว่าไปไหนก็ไม่ได้ อยู่แต่บ้านก็ต้องหาอะไรทำกันไปเรื่อยๆ เพราะต้นไม้ ใครชอบทำอะไรก็ทำไปค่ะ หากิจกรรมทำอยู่บ้านค่ะ ซื้อถุงมาถุงเล็กๆ อ่ะ ถุงใส่แกงเล็กๆ แถวๆ เนี่ย ถึงกับชำต้นไม้ใส่น้ำถึงกับปลูก ลองแลติดไม่ติด ถ้าติดก็ถือว่าสุดยอดค่ะ เพราะเป็นคนที่ชอบต้นไม้ ชอบต้นเฟื่องฟ้ามากที่สุดเลย ดอกมันสวย ถึงมีอยู่แล้วสักประมาณหกต้นที่บ้านนะ ถึงนี้ถ้าว่าขยายพันธุ์ติดเต็มบ้านเลยทีนี้ ชอบต้นเฟื่องฟ้า มันเป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะ มันน่าเลี้ยง เราไม่ต้องอะไรมันมาก หาอะไรทำแก้เหงากันไปก่อน น่าว่าอีกนานเลยระวังให้โควิดนี่ผ่อน พอได้เบื่อกันเลยละ ค่าไฟนะว่าเดือนนี้หลายตังค์นะว่า เพราะว่าเปิดตั้งแต่แอร์นี่ ทั้งวันทั้งคืน ร้อน แล้วเอาไม้กับข้าวไรวันนี้ มีแต่ผักกับไข่ทอดกับผัดผักทองกับแจ่ว ปากินข้าวได้ค่ะ ร้อยเหมือนกัน เอารถไปจอดไว้ใต้ต้นไม้ เห็นดูรถ จอดกลางแดดทุกวัน แดดลมๆตกแล้วก็ตัวเดียวก็ ออกมาจัดการหน้าบ้านเรา ปลูกต้นไม้ กินไปกินมาแป๊บ <laughs> อ้ายได้แรงเหนื่อยๆถึงมา แต่ของถูกใจค่ะ ดูมันไม่มีอะไรจริงฮะแต่ว่าเป็นของที่ถูกใจเราก็กินได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย